กลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้งสำหรับคดีมหากาพย์อย่างแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ที่มีชื่อของสองคนในวงการบันเทิงอย่างดีเจเพชรจ้าและฟิล์มรัฐภูมิเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ล่าสุดพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมนางพิชยาธารกรสันติโฆษก ดี เอส ไอ ร่วมแถลงความคืบหน้าคดีแชร์ Forex ทรี ดี หลังพบเส้นทางการเงินต้องสงสัยของนายอภิรักษ์โกธิ อดีตผู้บริหาร Forex ทรี ดี เชื่อมโยงดารานักแสดง และเตรียมออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องมาเข้าชี้แจง โดยคดีฟอกเงินแชร์ Forex ทรี ดี ภาค สอง พบว่ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด เพื่อซุกซ่อนหรือปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สิน เริ่มมาจากคดีความผิดมูลฐานแชร์ลูกโซ่ จึงมีการออกหมายเรียกบุคคลเกี่ยวข้อง แปด ราย เนื่องจากมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงนายอภิรักษ์โกธิมาให้ข้อมูลในฐานะพยาน โดยมีชื่อนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์ม และนายวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้าร่วมด้วยนั้น พบว่าทั้งคู่ได้ชี้แจงผ่านคลิปวิดีโอ และพนักงานสอบสวนจะรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งฟิล์มและดีเจเพชรจ้าต้องเดินทางมาให้ข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะอาจมีประเด็นอื่นที่ต้องสอบถามเพิ่มเติม อีกทั้ง ดี เอส ไอ จะนำหลักฐานที่มีอยู่มาประกอบด้วย ส่วนจะเป็นรูปภาพหรือหลักฐานอื่นยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
กลุ่มเคสของแชร์ลูกโซ่ที่เรามีหมายเรียกพยานไปทั้งสามท่านเนี่ยนะครับเป็นคดีที่สืบเนื่องจากกรณีที่มีบุคคลมากล่าวโทษนะครับ คุณขุนณรงค์นะครับมากล่าวโทษคุณขุนณรงค์ก่อนหน้านี้ซึ่งเราก็ดำเนินการสอบสวนไปตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ยเราก็ไปพบเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสามคนที่เราเชิญมาซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดกับคุณขุนณรงค์นะครับก็เลยจะเชิญมาพบเพื่อจะให้มีโอกาสได้อธิบายข้อเท็จจริงว่า มีธุรกรรมเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมอะไรที่เชื่อมโยงกับทางกลุ่มของผู้ต้องหาบ้างนะครับ
เปิดเผยได้ไหมคะว่าเส้นเงินเชื่อมโยงกันยังไง
เอ่อสามคนนี่
เส้นเงินเชื่อมโยงโดยโดยภาพรวมๆแล้วกันนะครับก็คือเราจะพบว่ามีการโอนเงินมาจากตัวของคุณอภิรักษ์บ้างนะครับจากกรณีของบริษัทมีดีเพย์นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดี ที่ หนึ่งห้าสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง บ้างนะครับแล้วก็ไปแตกกับปรุงบุคคลที่เรามีหนังสือเชิญมานะครับ
ทั้งสามคนนี่คือได้ร่วมลงทุนในพอร์ต Forex ต่อจากคุณขุนณรงค์ไหมคะหมายถึงว่าเป็นลูกขายของคุณขุนณรงค์ไหม
ตรงนี้เป็นบุคคลรอบตัวครับเป็นบุคคลใกล้ชิดนะครับน่าจะเป็นคนละกลุ่มกันนะครับ
แล้วในส่วนของแปดคนที่เป็นคดีฟอกเงินนะคะอย่างคุณเพชรจ้าเขาแจ้งว่าเงินเขาที่โอนมาเนี่ยมีแค่ห้าหมื่นอันนี้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เราสอบพบ
ข้อแรกนะครับต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณที่ บุคคลสาธารณะเนี่ยเวลามีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาให้กับสังคมทราบซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นมุมที่ดีนะครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนเราเนี่ยก็จะรวบรวมคลิปวิดีโอที่เขาได้ชี้แจงเนี่ยไว้เป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเส้นทางการเงินซึ่งเราจำเป็นจะต้องเชิญเจ้าตัวเนี่ยมาอธิบายเพราะว่าอาจจะมีข้อเท็จจริงอื่นที่เราต้องซักถามเพิ่มเติมนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมีหนังสือเรียกหรือว่าเชิญตัวมาพบนะครับ
เห็นว่าคุณฟิล์มรัฐภูมิก็มีการประสาน ดี เอส ไอ ชี้แจงเบื้องต้นแล้วเปิดเผยได้ไหมคะว่าคุณฟิล์มชี้แจงว่ายังไงบ้าง
เอ่อเรื่องเรื่องรายละเอียดในสำนวนต้องขออนุญาตจริงๆนะครับต้องขออนุญาตไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราจะอธิบายในภาพรวมของพฤติกรรมให้เห็นว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเราทำดำเนินคดีเนี่ยเราจะยึดจากคดีมูลฐานคือคดีแชร์ลูกโซ่เป็นหลักแล้วขยายวงออกไปนะครับว่าพยานหลักฐานไปถึงไหนเราก็เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้คำอธิบายกับเรานะครับก่อนที่จะพิจารณาต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
ในแปดคนนะคะอย่างคุณเพชรจ้าพอจะทราบวงเงินแล้วว่าห้าหมื่นแต่ว่ามันมีมันมีคนอื่นที่วงเงินแบบสูงจน จน
มีมีคละกันครับมีหลายรูปแบบหลายรูปแบบของเส้นทางการเงินมีทั้งโอนมาจากตัวของผู้กระทำความผิดที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับรวมทั้งโอนมาจากนิติบุคคลเช่นมีดีเพย์ก็มีทั้งสองกรณีนะครับ
มีวงเงินสูงสุดเท่าไหร่คะ
เอ่อเป็นหลักล้านบาทก็มีครับ
อย่างไรก็ตามมีรายงานเพิ่มเติมว่าภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษนัดหมายให้ดีเจเพชรจ้าเข้าพบในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ล่าสุดเจ้าตัวได้ประสานขอเลื่อนเข้าพบไปเป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคมแทน ส่วนฟิล์มรัฐภูมิยืนยันว่าวันที่ แปด สิงหาคมนี้จะเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบอย่างแน่นอน